สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่โรงแรม M Boutique จังหวัดเชียงรายนะคะ เนื่องในโอกาสของเวทีนำเสนอผลการดำเนินงานโครงการส่งเสริมกิจกรรมทางกายในเด็กเยาวชน ชุมชนพื้นที่ต้นน้ำเพื่อสุขภาวะจังหวัดเชียงรายค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะก็จะเป็นการเสนอผลการดำเนินงานทั้งปีที่ผ่านมานะคะของโครงการ ซึ่งเราเรียกสั้นๆว่าโครงการเด็กดอยกายดีนั่นเองค่ะ
เป็นการนำเสนอผลการดำเนินงานของโครงการนะคะ ชื่อโครงการ ชื่อจริงนะคะก็คือโครงการส่งเสริมกิจกรรมทางกายในเด็กเยาวชนชุมชนพื้นที่ต้นน้ำจังหวัดเชียงราย
ไอกิจกรรมทางกายที่เอาการละเล่นหรือการเต้นรำหรือการละเล่นของชาติพันธุ์มาเนี่ยมันมีความสำคัญยังไง
ผมคำถามนี้ทำให้ผมคิดถึงประโยคนึงจากหนังเรื่องโหมโรงครับเพราะว่าไม้ใหญ่จะยืนหยัดได้นานเนี่ยก็ด้วยรากที่มั่นคงครับ แล้วคือสิ่งที่พวกเรากำลังทำอยู่เนี่ยคือรากเหง้าคือความเป็นตัวตนของละแต่ละชาติพันธุ์แต่ละตัวตนครับเราไม่ได้ เอาของคนอื่นมาอะไรประมาณนี้หรอกสิ่งนี้คือทำให้เรา เป็นความภูมิใจเล็กๆของแต่ละครั้งที่เราทำมากกว่าว่าเราทำ มาจากสิ่งที่เป็นรากเหง้าของเราสิ่งที่สืบสานของเราแล้วก็มันไม่ใช่แค่เราทำครับมันหมายถึงบรรพบุรุษของเราครูบาอาจารย์และอีกหลายๆทั้งวัฒนธรรมทั้งชาติพันธุ์ของเรา ที่กำลัง ทำไปด้วยกับเราประมาณนี้มากกว่า
ของนกอิงคลานี่เราก็จะมีการไหว้ก่อน
มาเป็นส่วนหนึ่งในการกิจกรรมทางกายนะคะ ก็หลังจากนี้ไปนะคะก็คิดว่าเรากลับไปในชุมชน เราจะไปพูดถึงในเรื่องของการดูแลสุขภาพตัวเองโดยผ่านอัตลักษณ์ชาติพันธุ์ของแต่ละชาติพันธุ์มากขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้สนุกนะคะ
กิจกรรมเวทีนำเสนอผลการดำเนินงานโครงการเด็กดอยกายดีในปีนี้นะคะ ต้องขอบคุณเครือข่ายที่ร่วมดำเนินการกับโครงการมานะคะ และขอบคุณหน่วยงานท้องถิ่นหน่วยงานสหวิชาชีพต่างๆนะคะ ขอบคุณโรงเรียนคุณครูและนักเรียนทุกท่านนะคะ ขอบคุณครูภูมิปัญญาที่ได้เข้ามาร่วมกิจกรรมกับพวกเรานะคะ และก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้มาร่วมในวันนี้นะคะ ยังไงก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ ว่าเราจะได้ดำเนินการร่วมกันต่อไปในปีหน้าค่ะ โครงการเด็กดอยปี 7 ค่ะ แล้วพบกันนะคะ